ที่เพิ่งครบรอบวันเจอกันน่ะ
ครับ
ครับ
รู้ ของเรา วันของเรารู้สึกยังไงคะ
วันของเรา รู้สึกว่ามันผ่านมาเร็วมาก เพราะว่าคือผมมาแทบไม่รู้ตัวเลยว่าจริงๆอยู่เขามาปีหนึ่งแล้วนะเอาจริงๆแบบ คืองงมากคือผมแบบ มันเหมือนเวลามันผ่านมาเร็วโดยที่เราไม่รู้ตัวครับแบบ คือถ้าไม่มีคนมาเตือนอ่ะเราก็จะไม่รู้คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยแบบจริงๆไม่ใช่ไม่ได้ใส่ใจแต่คือผมก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแต่พอมีคนมาเตือนแบบเฮ้ยเนี่ยมันจะถึงรอบวันที่เราเจอกันวันแรกแล้วอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยปีหนึ่งแล้วเหรอที่เราทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันมันเร็วมากไม่คิดว่าแบบมันจะผ่านไปเร็วซึ่งมันก็ทำให้ผมคิดอีกว่า ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราต้องแยกทางกันไปทำงานคนละทางเงี้ยเราจะรู้สึกไงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ส่วนผมก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าเร็วครับ เพราะว่า เราไม่ได้แบบ นับคอยนับหรือว่าอะไรคือทุกอย่างเราปล่อยให้มันเป็นไปตามแบบตามช่วงเวลาตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างระหว่างนั้นอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกว่าปีหนึ่งก็มีความทรงจำดีๆเกิดขึ้นเยอะนะ
อืมใช่
ครับ